สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมัมหมีเจอผี วันนี้มัมหมีจะเล่าเรื่อง ปู่ฤาษีที่ห้องผู้จัดการ จะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามฟังกันเลยค่ะ ย้อนไปเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว มัมหมีได้งานใหม่ ประจำอยู่ที่ออฟฟิศแห่งหนึ่งไม่ไกลบ้านมากนัก แต่เนื่องจากงานนี้เป็นงานที่มัมหมีอยากได้มาก และเมื่อบริษัทรับมัมหมีเข้าทำงาน มัมหมีจึงตื่นเต้นเป็นพิเศษ เมื่อถึงวันรายงานตัว บริษัทนัดเวลา แปดโมงครึ่ง แต่มัมหมีออกจากบ้านตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง และมาถึงหน้าออฟฟิศตอนตีห้าครึ่ง ทั้งที่ออฟฟิศอยู่ไม่ไกล นั่งรถแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ถึง แต่ด้วยความตื่นเต้นกับงานใหม่มากๆ จึงอยากมาถึงก่อนเวลาดีกว่ามาสาย เมื่อมาถึงออฟฟิศยังไม่เปิด แต่มีน้าคนขับรถของผู้จัดการ ซึ่งน่าจะแวะมาเตรียมรถให้นาย มาเห็นมัมหมีนั่งรอที่หน้าบริษัท จึงเข้ามาทักทาย อ้าวหนูพนักงานใหม่ใช่ไหม ได้ข่าวว่าจะมาวันนี้ ปกติพนักงานออฟฟิศนี้จะมีกุญแจไขเข้าออฟฟิศคนละดอก จะมาเร็วหรือกลับช้ายังไงก็ได้ น้าชื่อน้าหมุยนะ เดี๋ยวน้าจะแจ้งผู้จัดการ และไปปั๊มกุญแจมาให้วันนี้แหละ แต่ตอนนี้น้าเปิดประตูให้ก่อน หนูเข้าไปเก็บของในออฟฟิศก่อนแล้วกัน แล้วออกไปหาซื้ออะไรกินก่อนก็ได้ กว่าทุกคนจะมาก็แปดโมงครึ่งนู่น น้าจะทิ้งกุญแจไว้ให้ มัมหมีขอบคุณน้าหมุย และเข้าไปนั่งรอที่โต๊ะตัวที่ว่างอยู่ ซึ่งน้าหมุยได้จัดแจงไว้ให้ สรุปคือน้าหมุยทำงานควบสองตำแหน่ง คือเป็นแอดมินสำนักงานและคนขับรถส่วนตัวผู้จัดการค่ะ น้าหมุยแนะนำสถานที่คร่าวๆว่า ห้องกระจกตรงกลาง คือห้องผู้จัดการ มัมหมีมองตาม ห้องของผู้จัดการเป็นกระจกทั้งห้อง แต่ติดฟิล์มฝ้าสูญญากาศไว้ เพื่อความเป็นส่วนตัวของผู้จัดการ หน้าห้องมีโต๊ะรองผู้จัดการ และถัดมาคือโต๊ะของน้าหมุย ส่วนโต๊ะทำงานของมัมหมีอยู่ฝั่งตรงข้าม มีโต๊ะของพนักงานแผนกเดียวกันอยู่สามโต๊ะ ด้านหลังเข้าไปเป็นห้องทานข้าว ส่วนห้องน้ำอยู่ด้านนอก ต้องเดินออกไปแต่ไม่ไกล น้าหมุยบอกว่าออฟฟิศนี้เป็นแค่สาขาของบริษัท ดังนั้นจึงค่อนข้างเล็ก และอยู่กันแบบครอบครัว มีอะไรก็ช่วยเหลือกันไม่ต้องเกรงใจ ผู้จัดการเราใจดีมาก มัมหมีได้ฟังดังนั้นก็โล่งใจ หลังจากน้าหมุยขอตัวออกไปรับผู้จัดการที่บ้าน มัมหมีก็อยู่คนเดียวที่ออฟฟิศ มัมหมีมองเข้าไปที่ห้องผู้จัดการที่ตอนนี้ปิดไฟอยู่ แต่มีแสงไฟจากด้านนอกที่มัมหมีนั่งอยู่สาดเข้าไปพอได้เห็นลางๆ โต๊ะทำงานของผู้จัดการใหญ่มาก มีคอมพิวเตอร์จอใหญ่อยู่สองจอ และมีตู้เอกสารอยู่ชิดติดผนังห้องอีกด้าน ส่วนโต๊ะรองผู้จัดการก็ดูสะอาดโล่ง มีจอคอมพิวเตอร์สองจอเช่นกัน และมีลูกตุ้มโมเมนตัมตั้งวางอยู่บนโต๊ะด้วย น่าจะเป็นสายมูพอสมควร เพราะมัมหมีพอจะทราบมาว่าลูกตุ้มโมเมนตัมตั้งโต๊ะทำงานนี้ใช้เพื่อเสริมดวงเสริมฮวงจุ้ยได้ด้วย มัมหมีสำรวจรอบๆด้วยสายตาเท่านั้น ไม่คิดจะไปหยิบจับแตะต้องของคนอื่นอยู่แล้ว แม้เจ้าของเขาจะเห็นหรือไม่ก็ตาม หลังจากมองสำรวจรอบห้องทำงานแล้ว มัมหมีก็ก้มลงหยิบซองใส่เอกสารการรายงานตัวของตนขึ้นมาตรวจเช็คอีกครั้งเพื่อความมั่นใจว่าไม่ได้หลงลืมอะไร ทันใดนั้นเจ้าลูกตุ้มโมเมนตัมที่ตั้งอยู่บนโต๊ะรองผู้จัดการก็เหวี่ยงกระทบกันไปมา ทั้งที่ไม่มีแรงกระแทกกระเทือนใดๆเกิดขึ้น ซึ่งการทำงานของเจ้าลูกตุ้มโมเมนตัมนี้จะต้องมีแรงเหวี่ยงกระทบกันก่อนจึงจะทำงาน มัมหมีมองไปที่ลูกตุ้มซึ่งกระทบกันซ้ายทีขวาทีอยู่อย่างนั้น คิดว่าจะรอให้มันหยุดเอง เพราะไม่อยากไปหยิบจับของคนอื่น มันก็ไม่ยอมหยุด จึงต้องลุกขึ้นเดินไปหยุดที่โต๊ะนั้นแล้วจับลูกตุ้มให้หยุดทำงาน พอลูกตุ้มหยุดทำงาน หางตามัมหมีก็เหลือบไปเห็นเงาดำบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในห้องผู้จัดการ มัมหมียืนตัวแข็งทื่อเลยค่ะ แต่ก็ปลอบใจตัวเองว่าอาจจะตาฝาดไปก็ได้ จึงพยายามเพ่งมองเข้าไปในห้องผู้จัดการผ่านกระจกฝ้านั้นเพื่อดูให้แน่ใจ เงานั้นยังอยู่ มัมหมีเห็นชัดเลยว่าเงานั้นเป็นร่างชายแก่นุ่งโจงกระเบนสีขาว ถือไม้เท้าและยืนหลังค่อม และเหมือนเงานั้นจะรู้ว่ามัมหมีเห็น ก็เดินวนเวียนไปมาอยู่ในห้อง ให้มัมหมีเห็นกันจะๆไปเลย มัมหมีกลัวมาก แต่ก็พอรู้แล้วล่ะค่ะ ว่าท่านนี้น่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง จึงพนมมือขึ้นและอธิษฐานว่า หนูเป็นพนักงานใหม่ค่ะ มาเริ่มงานวันนี้วันแรก หนูไม่มีเจตนาร้ายต่อที่นี่ หนูขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ และหนูจะตั้งใจทำงานค่ะ สิ้นคำอธิษฐาน เงานั้นก็จางหายไป พร้อมกับเสียงเปิดประตูออฟฟิศเข้ามาของพนักงานรุ่นพี่อีกสองคนในแผนกที่มัมหมีมาทำงาน พี่ๆทั้งสองกล่าวทักทายต้อนรับมัมหมี และแซวว่า แหม เริ่มงานใหม่มาแต่เช้าเชียว แล้วเข้ามาได้ยังไงเนี่ย มัมหมีตอบว่าเมื่อตอนเช้ามืดเจอน้าหมุยเข้ามาที่ออฟฟิศพอดีค่ะ เลยได้เข้ามานั่งรอในออฟฟิศ หลังจากที่ทำงานที่นี่ประมาณสองสัปดาห์ได้ มัมหมีก็เริ่มสนิทกับทุกคนแล้ว โดยเฉพาะน้าหมุย เพราะแกเป็นคนตลก เช้าวันหนึ่ง ตอนที่คนอื่นยังไม่มา มีแค่มัมหมีและน้าหมุยนั่งอยู่ในออฟฟิศด้วยกัน มัมหมีจึงตัดสินใจเล่าเหตุการณ์วันนั้นที่มัมหมีเจอให้น้าหมุยฟัง น้าหมุยบอกว่า อ้อ น่าจะเป็นพ่อแก่นะ พ่อแก่ก็คือปู่ฤาษีที่ผู้จัดการเขาบูชาอยู่ในห้องนั้นไง มานี่สิ น้าจะพาเข้าไปดู มัมหมีไม่เคยเข้าไปในห้องผู้จัดการมาก่อน เพราะสองสัปดาห์นี้มัมหมีต้องเรียนรู้งานจากรุ่นพี่จึงไม่มีธุระอะไรต้องเข้าไปในห้องผู้จัดการ แต่มัมหมีเกรงใจจึงบอกน้าหมุยว่า น้าเปิดประตูกระจกให้หนูแค่ดูจากด้านนอกก็ได้ค่ะ แล้วน้าหมุยก็เปิดประตูและชี้มือไปที่หลังตู้เอกสารของผู้จัดการ นอกจากจะมีพระประธานแล้วก็มีองค์ปู่ฤาษีตั้งอยู่จริงๆด้วยค่ะ หลังจากเหตุการณ์นั้น มัมหมีก็ไม่เคยเจอพ่อปู่ฤาษีท่านนี้อีกเลย มัมหมีประจำอยู่ออฟฟิศนี้เป็นเวลาเกือบสามปี จึงได้ย้ายไปประจำที่ออฟฟิศสาขาอื่นค่ะ และมัมหมีก็ยังทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งนี้จนถึงปัจจุบันค่ะ มีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันกับมัมหมีไหมคะ หรือเคยได้ยินได้ฟังเรื่องเล่าหลอนในที่ทำงานมาแบบไหนกันบ้าง มาคอมเมนต์กันได้นะคะ สุดท้ายนี้หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความบันเทิงและข้อคิดดีๆบางอย่างจากการฟังเรื่องนี้นะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องมัมหมีเจอผีด้วยนะคะ แล้วมัมหมีจะมาเล่าเรื่องผีจากประสบการณ์จริงของมัมหมีให้ฟังอีกเยอะๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ